คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็น lego คารโนทอรัส นะครับ ยี่ห้อ YG นะครับ ผมก็อันนี้ไม่ได้เป็นอะไรแกนะครับ มันไม่ใช่ของอะไรผมได้มาจากช่อง โฟก Jurassic TV นะครับ ถ้าใครก็ไม่รู้ นะครับ ผมจะแปะไว้ให้ผมไอ้นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นี่นะครับ ฟ้องคุณพิมพ์ว่า FOLK แล้วผมพิมพ์ว่าจูยูแล้วก็ทออีแล้วก็ที่เหลือก็ไอ้นี่เลยนะครับ ช่องโฟก Jurassic TV นี้เขา บอกเขาให้ผมนะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีผมขอไปขอซื้อแล้วเขาก็ให้มานะครับ เขาบอกว่า อันนี้พี่จะให้ไปเพราะพี่จะได้พี่จะซื้อตัวใหม่นะครับ ก็ ผมก็ว่า เจ๋งนี่นะครับ แต่ผมขอให้เขาทำผมก็ซื้อมานะครับ ในราคาพี่เขาลดจาก170 บาท ตอนที่พี่ก็ซื้อมาเขาลดเหลือ85 บาท ถือว่าดีมากเลยนะครับ ตอนไอ้ตรงเนี้ยพี่เขาทำมาให้ เพราะผมขอให้พี่เขาทำให้หน่อย นี่ก็เป็นปี2018นะครับ แต่ผมให้มันเป็นเจ้าดีมอนนะครับ ตอนแรกผมกะจะให้มันเป็นไอตัวที่โดนทีเล็กเหยียบคอนะครับ แต่ผมให้มันเป็นดีมอนดีกว่า ก็เราจะมาดู detail กันเลย นะครับ นี่ครับเราเริ่ม ส่วนตากันนะครับ นะครับ ก็ นะครับ ก็ตามมันก็เป็นประมาณนี้นะครับ รายละเอียดก็ถือว่าดีมากเลยครับสำหรับ YG แต่อาจจะไม่ได้ดีเท่า SY กับ เบลล่านะครับ เลเล่ก็เหมือนกัน แต่เลเล่อาจจะไม่ได้ดีเท่า นะครับหน้านี่โคตรเหมือนเลย ครับ เสียงก็เอียดเอียดนะครับ เพราะมันเป็นของมือสอง ขานี่ก็ นะครับ ถ้าวันไหนผมเบื่อผมจะอาจจะเอาไปทำ custom ก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย